เนื้อมันหวานเนาะพี่น้องเนาะแซลมอน กินกับหยังก็แซ่บ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกบักทุกบอนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวอีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องมื้อนี้ ปลาแซลมอนครับ ปลาแซลมอน จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มปลาร้านี่ครับ มาแซ่บๆกันก็มีผักเคียงครับ คุณหนาคุณตากันดี มี แคบหมูมานำ อ่ะมาละแตงกวา อ่ะ มาแซ่บกันพี่น้อง อ่ะลุงอ้วน ลองเลย อันนี้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนพี่น้อง เยิ้มๆครับ อืม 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 โอ้แซ่บพี่น้อง อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด มันก็ออก ออกเปรี้ยวหวานพี่น้องออกแนวเปรี้ยวหวาน แซ่บ กินกับแซลมอนเนี่ยเข้ากันคัก เดี๋ยวลุงอ้วนจะลองน้ำจิ้มปลาร้า น้ำจิ้มปลาร้า อ่ะซอสเอาดีกว่าพี่น้อง อันนี้ลุงเอาอ้วนเอามาลองมึงซื้อๆนะครับ ปกติอะ กินกับน้ำซิมได้น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม น้ำจิ้มปลาร้า หอมปลาร้านัวๆ คือจังน้ำจิ้มส้มตำพี่น้อง คล้ายๆน้ำส้มตำเฮาเนาะ แซ่บอีกแบบนึงครับ อืม ไฟฟ้านี่ หัวไชเท้าครับ อืม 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 แซลมอนหวานๆน้ำจิ้มซีฟู้ด แก้มกับผัก อืม อืม พูดถึง ขั้นคนมักซีฟู้ดนี่ครับ แซ่บครับ การลุงอ้วนนะ แบบนี้ก็แปลกดี หมายถึงน้ำจิ้มปลาร้าครับ มีกลิ่นปลาร้าหอมกุ้นๆแล้วก็ บวกกับ เนื้อแซลมอนหวานๆเขาท่าด้วยเหรอพี่น้อง อ่ะลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้าผู้มักเนาะ อืม ลุงว่าลืมบอก มีสาหร่ายมานำ ห่อเลยพี่น้อง แล้วก็ หัวไชเท้าครับ เอาน้ำจิ้มอย่างดีพี่น้อง <laughs> ปลาร้าแล้วกัน ราดลงไปเลยครับ อืม อืม แซ่บพี่น้อง หอมสาหร่าย เนื้อปลาแซลมอนหวานๆมีหอมน้ำน้ำปลาร้าน้ำ เราต้องพูดมาก อืม เอ้า คือส่งหมดไว้อะ <laughs> หืม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม อืม มะระแก เม็ดแกแล้วครับมะระ อ่ะทุกคนพังก่อน <laughs> อืม กรอบดี เอาแคบหมูมาแจม มันเนี่ยเริ่มบอกพี่น้อง บรรยากาศ เถียงนาน้อยของลุงครับ อยู่ตีนเขา ของลุงลุงอ้วนนะครับบนเป็นของลุงอ้วน <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดของงัวอยู่ เอ่อ เอาบรรยากาศมา ฝากพี่ต้อนน้อง นะครับ หากับข้าวกับปลาไว้กินนำกันเด้อพี่น้องเลย พูดถึงน้ำจิ้มมื้อนี้ สองแบบ ลุงอ้วนว่าแซ่บ แซ่บทั้งสองพี่น้อง โอ้หกละหกละ ซีฟู้ดพูดถึงครับ ของทะเล เข้ากัน เอาละ น้ำจิ้มปลาร้า ลองออกมาลองเบิ่งครับลองออกมา ตัดกับแซลมอนลองเบิ่ง เข้าท่าด้วยพี่น้อง ของแซ่บ เหลือแต่คนมัก อืม งามงาม ผักสลัด ทางโรงพยาบาลอ้วนเรียกผักสลัด คุยเลย อืม ใช่ครับนะพี่น้อง ฮะ อ่ะพี่น้อง เริ่มตึงแล้ว <laughs> อืม อ่ะบังสุดท้ายใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด เนื้อมันหวานนะพี่น้องเนาะแซลมอน กินกับหยังก็แซ่บ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อือ <laughs> เอาพี่น้องมาเนี่ย อิ่มแล้ว <laughs> กับบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ เมนูแซลมอน กินกับน้ำปลาร้าแล้วก็กินกับ ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บ กับแบบฉบับของแซลมอนครับกินกับยังแซ่บแซลมอน ขนมจิ้มดี กับผักหลายๆอ่าสุดท้ายท้ายสุดก็กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ หากกันแพ้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลุงอ้วนได้ด้วยครับช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวแต่ว่าสุดท้ายนี่ผู้ใดตามมาตามเบิ่งจนจบกับลุงอ้วนอยากเสียคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ข้างล่างนี่หลายๆครับคอมเมนต์ว่าลุงอ้วนอยากให้ลุงอ้วนปรับปรุงแบบใดให้ลุงอ้วนกินหยัง หรือให้ลุงอ้วนไปชิมร้านใดจังซี่แซ่บๆเดี๋ยวลุงอ้วนสิเอามาฝากเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็จากลากันด้วยบรรยากาศจังซี่นะครับ เถียงนาน้อยใต้ตีนเขาครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปูนปูน